ครับอ่ะเรามาพบกับ Most Best Car นะฮะ แล้วก็มาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะมดหยิบรถมานำเสนอเป็น พี พี วี นะฮะเจ้าตลาดอีกแล้วนะฮะ อย่างเช่นตัวแบรนด์ Toyota นะฮะรุ่น Fortuner นั่นเองนะฮะ เป็นตัว New Fortuner นะครับ สเปค สองจุดแปด นะ สองพันแปดร้อย ซีซี เลยนะครับ คันนี้ขับ สอง นะฮะปี สองพันสิบหก นะครับอ่ะสภาพคันนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวสีขาวมุกนะครับ แล้วก็ราคานะฮะมดมดจะมอบให้ในราคาพิเศษเลยนะฮะจากราคาปกติ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะมดไม่ขายนะมดมอบส่วนลดให้กับคุณลูกค้าทันทีนะ ท่านใดที่ติดต่อมาหานะกับติดต่อมาหากับมดเบสคาร์โดยตรงนะมาจากคลิปคลิปนี้มดจะมอบให้ราคาเป็นแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้นะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟ daylight นะ ปรับระดับสูงต่ำแบบ high beam นะครับผม แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกนะ คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับอ่ะยางคันนี้นะฮะ ดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานนะฮะล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะฮะนี่นะฮะยางเอาไปคือใช้งานได้เลยนะครับผมยางดอกแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้นะไฟเลี้ยวแบบในตัวนะครับตัว smart keyless นะฮะมีมาให้แล้วนะฮะตัวประตูจับที่จับปิดเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดสี่บานเลยนะฮะสำหรับรอบคันนะฮะกุญแจอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกุญแจนะกุญแจคันนี้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวกุญแจสองดอกนะก่อนอื่นใดเลยเราดูเป็นตัวเลขไมล์กันก่อนนะ คันนี้เลขไมล์น่าสนใจมากๆเลยนะคันนี้เลขไมล์ขับใช้งานเพียง ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับผมเท่านั้นนะคันนี้ขับใช้งานน้อยมากๆนะท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะฮะ หารถไปเที่ยวนะสิ้นปีนี้นะฮะแนะนำว่าอย่ารอช้านะสำหรับรถดีๆนะฮะแบบนี้นะฮะรีบจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครกันได้เลยนะติดต่อมาหากำมดได้ส่วนลดไปถึง สองหมื่น นะฮะเหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับระบบ auto stop นะเนื่องจากคันนี้เป็น สองจุดแปด มีมาให้นะที่ปิดเปิดฝาท้ายระบบไฟฟ้านะมีปุ่มภายในห้องโดยสารให้เลยนะครับตัว Engine Start มีมาให้นะฮะตัว Push Start นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะฮะด้านบนคาดลายไม้มาให้แล้วก็ด้านล่างเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะเพิ่มลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะรับสายวางสายได้นะแล้วก็ Cruise Control นะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัว สองจุดแปด แล้วก็ตัว Paddle Shift นะสามารถสับเกียร์เล่นเกียร์เล่น speed ได้เลยนะครับตัวหน้าจอ Navigator ออกศูนย์ออกโรงงาน touch screen นะฮะแบบ touch screen นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะครับตัวด้านล่างเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะแล้วก็ตัวช่วยกันลื่นไถลนะฮะในช่วยในการออกตัวรู Power Outlet มีมาให้หนึ่งรูด้วยกันหัว ยู เอส บี มีมาให้อีกหนึ่งรูนะครับตัวที่วางแก้วมีมาให้ถึงสองจุดนะซ้ายขวานะผู้โดยสารและฝั่งคนขับขี่นะฮะ ตัว คอนโซลตรงเกียร์จะเป็นแบบลายไม้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ Drive Mode มีมาให้ถึง สอง โหมดด้วยกันนะครับ โหมด Eco Mode และ Power Mode นะเบาะนี่หนังยังตึงๆอยู่เลยนะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะ คันนี้เดินด้ายสีขาวนะ เราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับอ่ะด้านหลังนะก็จะประมาณนี้นะเบาะหนังยังตึงๆอยู่เลยภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างมากๆนะครับผมสามารถบรรจุผู้โดยสารเนี่ยคือไปเป็นครอบครัวคันเดียวคือจบเลยนะครับใครมองหาอยู่นะรีบเลยอย่ารอช้านะครับตัวเพดานคันนี้นะเกลี้ยงๆเลี่ยมๆนะแล้วก็แอร์ราวทั้งหมดสามตอนนะฮะเย็นทั่วทั้งห้องโดยสารแน่นอนนะฮะคันนี้นะฮะบอกตามตรงว่ารถสภาพเข้าเพิ่งเข้ามาเลยนะยังไม่ได้สปารถยังไม่ได้ปรับสภาพให้นะครับผมอ่าท่านใดสนใจนะนัดวันมาดูนัดวันมาทดลองขับได้เลยนะแล้วก็อ่ามาไม่ถูกใจตรงไหนนะเราคุยกันได้นะครับเดี๋ยวมดปรับเปลี่ยนให้เดี๋ยวมดปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะครับอ่ะตัวด้านบนมาพร้อมกับเป็นตัวรู power outlet หนึ่งรูด้านล่างเป็นตัวหัวปลั๊กอเนกประสงค์นะแปลงมาเป็นตัวหัวปลั๊กบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้กำลังไฟอยู่ที่เทียบเท่าไฟบ้านเลยครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานนะล้อแม็กอลลอยเนี่ยเลี่ยมๆนะฮะขอบสิบแปดนะออกมาจากศูนย์นะไฟท้ายแบบ light guiding นะไฟท้ายมาพร้อมกับเป็นตัว light guiding เลยนะไฟ แอล อี ดี สองเส้นนะด้านหลังแล้วก็ตัวฝาท้ายนะฮะเปิดปิดระบบไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะแล้วก็ดูตัวด้านสติกเกอร์นะสติกเกอร์คันนี้นะอยู่ครบอยู่พร้อมนะไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะหัวน็อตนะแล้วก็รอยอาร์คจุดจุดเดิมนะหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับ เบาะภายในเป็นแบบสามตอนนะตอนที่สามนะ สามารถพับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้ท่านท่านพับลงมานะเวลาต้องการบรรจุผู้โดยสารเป็นจำนวนมากนะครับหรือท่านจะออกไปช้อปปิ้งไปเพียงแค่ สองถึงสาม คนนะท่านสามารถพับเก็บขึ้นไปแล้วก็บรรจุของสัมภาระได้เยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะอ่าแน่นอนครับถือว่าเป็นรถ พี พี วี อันดับหนึ่งนะถือว่าเหมาะสมแล้วนะฮะวันนี้ม้วนเลยหยิบมาให้ทุกท่านได้รับดูรับชมนะฮะว่าจะตอบโจทย์และคุ้มค่ามากขนาดไหนนั่นเองนะสำหรับตัว New Fortuner คันนี้นะครับอ่ะตัวฝั่งคนนั่งนะผู้โดยสารด้านหน้านะครับผมอ่ะมาพร้อมกับเป็นตัวคอนโซลด้านหน้าแบบนี้นะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะแล้วเป็นตัว soft touch มาให้ด้วยด้วยเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะเป็นรัดมาพร้อมกับเป็นตัวหนังสีดำนะแล้วก็เดินด้ายสีขาวนะครับอ่ะคอนโซลด้านบนจะมีรูลมแอร์ออกมานะเก็บรักษาอุณหภูมิได้เบื้องต้นด้วยนะครับตัว book เอกสารหนังสือนะอยู่ครบๆพร้อมๆแบบนี้นะครับอ่ะ ท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอยู่เป็นตัว New Fortuner นะครับ แนะนำว่าอย่ารอช้านะ สเปคแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นปี สองพันสิบหก นะฮะ ราคาเพียง เก้าแส แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะฮะรถขับใช้งานเที่ยวนะฮะตอนสิ้นปีนี้นะฮะเป็นรถครอบครัวนะฮะเป็นรถ อ่า เอส ยู วี นะฮะไม่เกินเจ็ดที่นั่งรถยนต์อเนกประสงค์นะครับยังไงฝากขอไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณากันไว้ด้วยนะฮะสำหรับทุกทุกท่านนะติดต่อมาหากับมดโดยตรงกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะฮะช่องทางติดต่ออื่นๆเพิ่มเติมนะฮะมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยนะฮะรีบติดต่อกับมดกันมากันก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ